ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธานะครับวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์กับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญมีลายเสียงให้ฟังฟรีๆกันทุกวันลายเสียงมวยมีให้ฟังฟรีๆกันทุกวันนะครับต้องสมัครเท่านั้นนะครับไม่มีฟรีนะครับต้องสมัครเท่านั้นไม่มีของฟรีนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับผมเมธาการันตีช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองนะครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 19 ธันวาคมนะครับคู่แรกจะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับมือกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านทางสเปอร์นั้นก็มีทางอังเกลบอสเตตัวกูรูคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางแมนยูนะครับก็มีทางเฮดโค้ชคนใหม่ครับก็คือทางครับรูเบนอาโมริมคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางสเปอร์นะครับมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดเป็นฝ่ายครับชนะทางเซาท์แฮมป์ตันมา 5-0 นะครับส่วนทางแมนยูนั้นผลงานมีชนะ3แพ้ไป2ล่าสุดเป็นฝ่ายครับเฉือนชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 2-1 ฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเรทเปิดนะครับเสมอทางคู่มาเยือนทางแมนยูเป็นต่อที่ราคาเสมอ-5นะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกนั้นของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางสเปอร์นะครับเป็นด้านของวันนี้ทางอังเกลบอสเตโตกูครับ line up นักเตะครับที่เปิดออกมาจะเป็นของระบบ 4-3-3 หน้า 3 ตัวนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเฟสเซอร์ครับฟรุสเตอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางสเปอร์สี่ประการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าอาร์ซี่เกรกับทางเจ้าราดูครับกาดูซินนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าเปโตปอโรครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นเจ้าแม็กซ์เปนนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางสเปอร์นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นทางเจ้าเดยานกับกูรูเชตกี้ครับยืนคู่กับทางอิสนะครับบิสซูมาและทางเจ้าเปเป้นะครับก็เป็น3นะครับแดนกลางของทางสเปอร์วันนี้ครับ3ประสานแดนหน้าจะส่งทางเจ้าครับจอแดนจอห์นสันครับตัวที่1ครับตัวที่2ครับโดมินิกนะครับโซลัสกี้ครับและวันนี้ครับอีกหนึ่งนักเตะคือทางซองเฮงมินดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ครับก็เป็นรายชื่อครับของทางสเปอร์นะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากมาดูความพร้อมของทางแมนยูกันบ้างสำหรับการจัดทัพของทางแมนยูครับเป็นเรื่องของวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าอันตายครับบายินดี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางแมนยูเขาเป็นผู้รักษาประตูมือ2นะครับสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นทางเจ้าบัตไทเดอร์ลิกกับทางลีซานโดมาติเนสนะครับก็จะเป็นในด้านของ2เซนเตอร์ฮาล์ฟของทางแมนยูวันนี้วิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าวิกเตอร์ลินเดอเริฟกับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาก็จะเป็นทางเจ้าครับอาเมดดิยาโร่ครับก็เป็น4แดนหลังแผงแบ็กโฟครับของทางแมนยูครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นทางเจ้าครับคอปปี้ไมนูครับกับทางเข้าคาเซมิโร่ครับรวมถึงด้านของทางนะครับเลเร็วนะครับมาเลเซียนะครับส่วนมีด้านของทางครับบูโน่เฟรนันเดสรับบทบาทเป็นกองหน้าตัวต่ำรวมถึงทางเจ้าแอนโทนีนะครับและวันนี้หน้าเป้าเป็นทางเจ้าโจชัวนะครับเครซี่นะครับก็เป็นรายชื่อของทางแมนยูวันนี้ก็ถือว่าสำรองลงครับทั้งสเปอร์และทางแมนยูครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้มุมมองผมมวยหูเมธาครับถือว่าคู่กี้สูสีครับราคาเด็ดกว่าทาง แมนยูก็เป็นต่อที่ราคาเสมอแต่ว่าแข่งในบ้านนี่ต้องยอมรับว่าทางสเปอร์นี่ถือว่าผลงานในนัดล่าสุดนี่ถล่มในด้านของทางนะครับเซาแธมป์ตันมา 5-0 ครับมุมมองผมในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเสมอเสมอแบบนี้ครับผมดูว่าความกระตือรือร้นและที่สำคัญทางนะครับสเปอร์ฤดูกาลนี้ก็เน้นในด้านของบอลถ้วยเป็นหลักด้วยครับราคาเปิดทางแมนยูเป็นต่อที่ราคาเสมอส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าบ้านทางสเปอร์นะครับส่วนด้านของฟุตบอลคู่ต่อมาครับเป็นเรื่องของฟุตบอลโคปาอิตาเลียครับระหว่างทางอินเตอร์มิลานเจอกับทางอูดิเนเซ่ครับอินเตอร์ต่อลูกครึ่งไม่น่าต่อรอที่ทางอูดิเนเซ่ครับและคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลครับยูฟ่านะครับโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับวันนี้เชลซีเจอกับทางแซมล็อกนะครับโลเวอร์เชลซีต่อ 3 ลูกไม่น่าต่อรองที่ทางแซมล็อกโลเวอร์และคู่ต่อมาครับวันนี้วิกตอเรียกิมาไรเจอกับทางนะครับฟิออเรนติน่าฟิออมาเยือนก็จริงแต่วันนี้ไม่น่าพลาดวันนี้จัดไปที่ทางฟิออและคู่ต่อมาครับวันนี้ลาปิดเวียนนาเจอกับทางโคเปเฮเกนครับวันนี้ให้อยู่ที่ทางโคเปเฮเกนนะครับและในด้านของเรอัลเบติสครับวันนี้เจอกับทางครับเคเรเจเคชิงกิฟุตบอลคู่นี้ลองที่ทางเอเชเคเคจินกินะครับอ่ะวันนี้จบลงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนนี้สวัสดีครับ